วันนี้แปลงสัตว์แปลงผัก มีตาชาญมาชมแปลงผักด้วยนะคะ แล้วก็ยูทูบเบอร์โจโกกอก แล้วก็ใครเนาะโกโก้ไลท์ แล้วก็เฟื่องบุญชู แล้วก็ใครเนาะอีกหนึ่งท่าน นั่น หนูนาค่ะ มาดูแปลงผักอ๋อช่องกระท่อมชมจันทร์นะคะ มาดูแปลงผักกันค่ะ หยาดเพชร ชาแนลก็ได้มาดู ถ่ายคลิปกับเขาด้วย นี่ค่ะ กลับแล้วเหรอคะ
ค่ะ
เมื่อไหร่มาอีกคะ
เอ่อยังไม่รู้เลยค่ะพอดีว่าถ้ามีเวลาตอนไหนคือแวบมาได้นะคะ
อ๋อค่ะ
จะเป็นแบบนี้
ยินดีต้อนรับนะ
ไม่ค่อยมาค่อยมา
รีบกลับจังเลย ของหยาดเพชรนี่ คงอยู่ยาวนะคะ
ค่ะ อืมยังไม่ได้ถามเลยหยาดเพชรมาจากที่ไหนเหรอ
มาจากอรัญญประเทศค่ะหยาดเพชร
อ๋อ
ชาแนลยูทูบน้องใหม่ที่นี่ค่ะ
มาจากอรัญเลยเหรอ จ้ะ
เพิ่งมาได้ห้าวัน พอดีขาเจ็บขายังไม่ค่อยชินไงก็เลย ดันคุกเข่าผิดท่า เจ็บเข่าก็เลยเดินช้าหน่อยนะคะ
จ้ะโอเค
ค่ะ
คงได้เจอกันอีกเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวกด
จ้า
ติดตามให้นะคะ ติดตามแล้วค่ะเมื่อวานเนี้ยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้าคุณเฟื่อง นี่นะคะ แสงแดดอ่อนๆ เดินเดินไกลไม่ได้ก็ค่อยๆ ขย่อนขย่อนไปค่ะ เดี๋ยวก็คงเข้าที่เพราะว่า กล้ามเนื้อนะคะ คิดว่ากล้ามเนื้อเนาะเราคุกเข่าผิดผิด น้ำหนักมันไปลงที่เข่าเยอะนะคะ ก็เลยเดี๋ยวต้องหาวิธีการที่หลีกเลี่ยงการคุกเข่า ทุกสิ่งมีทางออกค่ะ ปัญหาทุกอย่างมีทางออกเนาะ หยาดเพชร ชาแนลสู้อยู่แล้วค่ะ มาถึงขนาดนี้แล้วถอยไม่ได้ค่ะ จะต้องสู้จน เฮือกสุดท้าย ใจสู้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ แม้ร่างกายจะไม่ค่อยจะแข็งแรง แต่ เราต้องพยายามหาวิธี ทุกสิ่งทุกอย่าง มีทางออกมีทางแก้ให้กำลังใจหยาดเพชร ชาแนลด้วยนะคะ ถ้าเราสู้ เราถึงจะชนะค่ะลุงพลท่านบอกไว้ เราต้องสู้ค่ะ สู้ไปกับลุงพลป้าแตนนะคะ ขอเพียงแค่มีกำลังใจหล่อเลี้ยง ให้ยูทูบเบอร์ช่องน้อยๆหยาดเพชร ชาแนลก้าวไปด้วยสักคนนะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ